หนังสือความน่าจะเป็นตอนตื้นลึกหนาบาง ประวัติผู้แต่ง
ปราบดา หยุ่นเป็นนักเขียนนักแปลและศิลปินชาวไทยที่มีชื่อเสียงในวงการวรรณกรรมศิลปินร่วมสมัย เกิดวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านการออกแบบกราฟิก ผลงานที่โดดเด่นเช่น ความน่าจะเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นที่ได้รับรางวัลซีไรต์ในปีพุทธศักราช 2545 คำประกาศของคณะกรรมการตัดสินรางวัลซีไรต์ประจำปี 2545 คณะกรรมการตัดสินวรรณกรรมสร้างสรรค์แห่งอาเซียนซีไรต์มีมติให้หนังสือรวมเรื่องสั้นความน่าจะเป็นของปราบดา หยุ่น ได้รับรางวัลสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนซีไรต์ของประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช
Wow.
2545 ความน่าจะเป็นตอนตื้นลึกหนาบาง เปิดเรื่องด้วยแนวคิดว่าความลับไม่มีในโลก แต่ในอวกาศกลับเต็มไปด้วยความลับ นักเดินทางบังเอิญพบความลับจากนอกโลก จนกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศและระดับโลก ดำเนินเรื่อง สื่อและประชาชนให้ความสนใจอย่างล้นหลาม ถึงขนาดมีการจัดรายการพิเศษเพื่อให้เขาเปิดเผยความลับ นักเดินทางรู้สึกอึดอัดกับความสนใจที่เกินพอดี และตั้งคำถามกลับว่าทำไมไม่มีใครสนใจเรื่องราวการเดินทางของเขา หรือสิ่งที่เขาเคยพบเห็นเลย จุดไคลแม็กซ์คือ ช่วงที่กำลังจะมีการถ่ายทอดสด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้คนสนใจเพียงเรื่องความลับ โดยไม่สนใจสิ่งอื่น ๆ ที่อาจมีคุณค่าต่อชีวิตมากกว่า การจบเรื่อง เรื่องนี้สะท้อนความเป็นจริงของสังคมที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องลับ มากกว่าสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า นักเดินทางเป็นตัวแทนของคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่ลึกซึ้ง แต่ถูกเมินเฉย เพราะผู้คนสนใจเพียงสิ่งที่ดูพิเศษและแตกต่าง การเล่าเรื่องใช้โครงสร้างที่ดี มีจังหวะของการตื่นเต้น และการตั้งคำถามเชิงปรัชญา ทำให้ผู้อ่านได้ฉุกคิดถึงวิธีที่สังคมเลือกให้ค่ากับสิ่งต่างๆ ในโลก
ตัวละครนักเดินทาง ลักษณะนิสัย เป็นคนรักธรรมชาติ มีมุมมองที่แตกต่างจากคนทั่วไป ไม่สนใจเรื่องชื่อเสียงหรือความสนใจจากสังคม แต่กลับถูกสถานการณ์บังคับให้กลายเป็นจุดสนใจระดับโลก 2. ผู้ดำเนินรายการ ลักษณะนิสัยเป็นพิธีกรที่มีบุคลิกภาพคล่องแคล่วเชี่ยวชาญ การพูดมีความมั่นใจในตนเองสูง และมุ่งเน้นเรตติ้งของรายการมากกว่าความรู้สึกของนักเดินทาง 3. ฝรั่งผมทอง ล่าม ลักษณะนิสัยสุภาพอ่อนโยน และพยายามใช้เหตุผลในการเกลี้ยกล่อมนักเดินทางให้เปิดเผยความลับ 4. สังคมผู้ชม ตัวละครที่เป็นภาพรวม ลักษณะนิสัยกระหายใคร่รู้ หลงใหลในเรื่องลึกลับ และพร้อมจะละทิ้งกิจกรรมทุกอย่างเพื่อรับรู้ความลับ บทสนทนากระตุ้นให้ผู้อ่านตั้งคำถามเช่น นักเดินทางรู้อะไรกันแน่ และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ช่วยปูทางไปสู่เหตุการณ์ถัดไป เช่น การสอบสวน หรือการค้นหาความจริงใช้คำพูดที่สั้น กระชับ และเต็มไปด้วยความหมาย ฉากและบรรยากาศในเรื่อง ตื้นลึกหนาบาง บรรยากาศในฉากที่กล่าวถึงการสัมภาษณ์นักเดินทาง ที่ค้นพบความลับจากนอกโลกสะท้อนถึงความตึงเครียด และความคาดหวังสูงของสังคมที่ตั้งตารอ การเปิดเผยข้อมูลที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นยังมีความขัดแย้งในตัวนักเดินทางที่ต้องรับมือกับการบุกรุกของสื่อและสังคมที่ต้องการทราบความลับ ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่เหนือกว่าความสนใจในประสบการณ์และความรู้ส่วนตัว เพชราภรณ์ พร้อมสุข และจิราวรรณ โสภิพันธ์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ